แอน ทองประสมอ้อนช่อง3ปีหน้าขอละครคู่พระเอกคนนี้นะ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับแอน ทองประสมที่ปัจจุบันเป็นทั้งผู้จัดละครและนักแสดง แน่นอนค่ะว่าสาวแอนได้ร่วมงานกับดาราซุปตาหลายคนแต่มีคนหนึ่งที่เธอถึงขั้นโพสต์ลั่นกลางไอจี อยากเล่นคู่กับพระเอกดังณเดชน์ คูกิมิยะโดยวันนี้วันที่ 27 มีนาคม 66 ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดอันทองเผยภาพงานเมื่อวานนี้ในงานบอลช่อง 3 พร้อมระบุข้อความบอกว่าใช้เวลาทั้งคืนเอาคริสตัลมาปักมือทำเลขช่อง 3 เพื่อแปะบนหัว ทุ่มใจขนาดนี้ปีหน้าขอเล่นละครคู่ณเดชน์สักเรื่องนะคะถ่ายถอดสดสีขั้วโมงเต็ม ตอนนี้ไม่เกรียมเบอร์ไหนไม่ต้องสืบค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Be Love Festival 53 ปีดีต่อใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยม CH3 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม53 ปีช่อง 3 ดีต่อใจ